มาแล้วนางเอกของพี่เอ้ยนางเอกของท่านผู้ชมอู้หูอนดูครับดูดอยชันมากครับเหนื่อยมากแล้วขากลับต้องเด <c oughs> ินขึ้นทางเดิมครับแล้วทำไมขั้นนี้ไกลบ้านจังครับตอนนี้มันเป็นลืกเข่าเลยเนาะแล้วน้ำจากบอก่อปลาเห็นไหมก็คือหมุนเวียสวยมากเลยภาพที่เขากำลังเกี่ยวข้าวดิดอกงอนใกล้ครับขึ้นธรรมชาติดูอันนี้ท่ากับข้าวกินกันแล้วใช่ไหมครับไใช้ชีวิตกับพี่พบนกระท่อมน,นี้ก็ดีนะเราดูบันไดนี่ยังขังมากเลยพี่ขาดคนรู้ใจามาเกือบปีแล้ว <c oughs> ล้วกนจะเป็นคนรู้ใจคนต่อไปได้ไหมบรรยากาศดีมากเลยจริงๆไม่ต้องไปถึงตัวนตอ วิวที่เธอยืนเจ็ปะปักกูดครับขันน่ายแบบดั้งเดิมตะก่อดของคงใช้ควายอะโต๊ะเก้าอี้แบบธรรมชาติอูครัวแบบดั้งเดิมครับ สวัสดีครับน้องน้ำฝนสวยอีกแล้วสวยจนพี่ไม่อยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเ<ะ>มื่อไรจะหมดความสวยพี่สักทีเนี่ยเดี๋ยวไม่หมดค่ะในวันนั้นก็อยู่เรื่อยๆนะค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ไปไหนครับเนี่ยไปเดินป่าค่ะเดินป่าชุดเดินป่าดูก่อนนี่แต่ว่าผม,มาลืมบวกก็เลยให้หน้องอ่ะหาบวกใหทีก็ได้เป็นบวกแบบนี้นะน่ะโอ้น้องน้ำฝนก็น่ารักจังเลยใส่บวกก่อน หน้าตาพอจะอยู่คู่น้ำฝนได้ป่ะไม่รู้ครับแต่ว่าต้องไปด้วยกันแหละนะครับเพราะนี่คือการเดินทางของผมครับอ่ะโอเคนะฝนเดยวเราจะไปเส้นทางไหนกันเนี่ยเส้นทางนี้ค่ะขึ้นดอยขึ้นดอยดูได้ไงพี่ชอบขึ้นดอยพี่ชอบขึ้นที่สูงๆแบบนี้แหละนะลมมันเย็นมากเวลาขึ้นดอยแต่ที่สำคัญดอยที่เราจะไปเนี่ยคือน้องมิ้นเนี่ยเขามักจะไปทําไร่ทานาทาสวนกับเส้นทางอ่างที่เราจะไปเนี่ยนะเราอาจจะได้เห็นธรรมชาติแล้วก็เรื่องราวดีๆต่างๆมากมายที่คนที่นี่ยังใช้ชีวิตอยู่ในช่วง ที่ข้าวกำลังออกผลผลิตแล้วเนาะใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งก่อนน้องมิจะพาเราไปชมบรรยากาศที่น้องเขาทำไร่ทำนาทำสวนครับว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอชมนะครับมาแล้วน้องเอกของพี่เอ้ยน้งเอกของท่านผู้ชมน้องเอกของทุกๆคนครับที่อยู่ในบนหน้าจอผมวันนี้เราเตรียมสัมภาระไปด้วยนะน้องมินเนาะสาวที่นี่พกปี้จริงๆอ่ะเอาไปทำไรจ๊ะเราก็จะไปดูจะไปอนาคตจะไปย่ม อ๋อริมน้ำด้วยนะแต่ว่าน้องต้องเล่าชีวิตประจาวันของน้องในโซนที่น้องได้ใช้ชีวิตอยู่เลยเนาะว่าจริงๆแล้วเส้นทางที่เราเดินทางข้ามทุ่งนาเนี่ยปกติน้องมาทำอะไรบ้างในช่วงวันที่พี่ไม่ได้มาหาเนี่ย่ะาแหมายถึงว่าทาไร่ทําสวนเกี่ยวข้าวทํนาอย่างี้ใช่ไหมใช่ค่ะอ๋อแล้วนี่เกี่ยวข้าวเองไหมครับ้องมิเกี่ยวข้าวเองค่ะอืมแล้วเกี่ยวไปได้ยังเกี่ยวเสร็จแล้วค่ะช่วงนี้เขากำลังจะ คนบอกกับพี่ว่าที่ไม่ได้มาหาน้องมิ้ก็คือน้องยุ่งอยู่การเกี่ยวข้าวเนาะโ,โซนนี่เนาะนี่เขาก็มีเกี่ยวอยู่ใช่ไหมครับโอ้ยังไม่ได้เกี่ยวอ๋อนี่ก็ยังไม่เกี่ยวก็มีตรงนู้นก็มีเกี่ยวนิดหน่อยครับแล้วก็มีฟันข้าวตรงนู้นครับอ,จจอ้่นะนี่โหวันนี้ร้อนมากครับนายมีตอสามด้วยผมก็เย็นชื่นใจทนันทีแหละนะ โอ้ยอยูนานขั้นไปที่นี่ก็สวยช่ย่อยนะทีมคันมีควายเห็นไหมเห็นควายคอกควายเห็นไหมดูดีมากนะสาวๆขึ้นมาแล้วอ้าวโอ้ยพี่รอเป็นชั่วโมงแล้วไหมสาวๆบ้านนี้เดินช้าจาังไงคือหน่อยมันก็จะเหนื่อยรอยค่ะเออนะไม่ไหวบอกพี่พี่รับอาสาแบกขึ้นหลังทุกคนแหละ <c oughs> นะแต่เรื่อง,เร,องเรื่องคือพี่รูประพักที่นี่นานแล้วครับเรื่อง,เร,องเรื่องเหนื่อย วโดยใช้ขนาดนี้หรอเรอนาะน้องมิน้นเวลาไปก็อย่างนี้แหละอ,อูดูครับดูดอยชันมากครับเวลาเดินเห็นไหมนั่นจะต้องแบบอย่างนี้เลยไหมน้องเขาจะแบบจะต้องแบบโอ้มตัวครับแต่ว่าขั่นี้พิเศษคือจะต้องเดินถอยหลังนะครับยัไงวะอย่างนี้ดิเออเนย่าไม่ต้องโกมเห็นไหมเอา้าตกดอยนีไม่ต้องคุยนะเรื่องใหญ่เลยวยแต่มันได้บรรยากาศอนะเวลาเดินถอยหลังขึ้นดอยวิวสวยมากดูดิ โอ้โษต้นยนต์ตรงยาสวยมากเลยนี่โอ้โยนี่บ้านน้องมิน้นนะครับนี่มีไม่ถึงสิบหลังดีนะถ้าดูเงี้ยน่าจะได้อยู่ราวสิบสิบสิบห้าหลังได้อยู่เนาะโอ้ปะ่ะสาวไปกระตอโอชว์พาวแท้เนยจังจาสาวบ้างอุ้ยสวยเนาะอุ้ยดูวิว ยิ่งสูงยิ่งสวยว่ะฟังเนี่ยโอ้ใช่ย่อยเหนื่อยมากแล้วขาก็ต้องเดินขึ้นทางเดิมครับเหนื่อยไหมจ๊ะหลังพี่ยังว่างอยู่นายตรงนี้เขาขุดน้ำรู้ว่าอะไรเนี่ยไม่รูร้อ่ะไม่แน่ใจแต่มันเหมือนเป็นปั๊มนะที่ว่าเขาเอาปั๊มมาดูดน้ำมาเฮอมลมร่มเย็นแล้วเว้ย จะพักเส้นคขอบอไปทางไหนาต่อจ้าน้องมิ้นท์ที่นี่ค่ะมาลงดอยต่อเนาะดอยต่อ,นะตอคะ่ะโอ้เนาะจะขา,ขาะกลับกลับทางนี้นะขาก <c oughs> ลัก <c oughs> บโอ้หัวเราะก่อนหัวเราะก่อนนี่แหละอยากมาดีแท้นั่นจะพักแป๊บหนึ่งจะจะลงดอยกันนะครับไปดูบรรยากาศระล่างดอยครัว่าจะเห็นอะไรบ้าง เดินมาถึงบริเวณโซนที่เป็นเหมือนกับว่าน่าจะเป็นบ่อปลาของชาวบ้านหรือเปล่าไม่รู้อะอ๋อนี่คือบ่อปลาใช่ไหมครับะแล้วทำไมเขาเลี้ยงไก่บ้านจังครับตัวนี้มันเป็นลืบเข่าเลยเนาะเขาไม่กลัวหายมากเหรอครับน้องเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่อะไรไว้ที่นี่เลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาคือหมาไว้เฝ้าเหรอใช่ใ่หมาเฝ้าแล้วไก่เฝ้าตรงไหนอะไก่ไม่โดนจับกินไม่ได้หรอ เขาจับตะมือวะมีบ้านอ๋อมีบ้านคนอยู่ครับไม่น่าหายมีโซลาร์เซลล์ติดอยู่น่าจะมีคนอยู่แหละมาดูระบบน้ําที่เขาใช้นะท่ายเทลงมาตรงนี้นเห็นไหมจากน้ําห้วยไหลลงมาเข้าสู่บอ่อปลานะจากบอ่อปลานี้ต่อท่อนะครับน้ำมันจะแทงให้น้ําไหลเข้ามาสู่นี้ครับมีปลาเยอะอยู่คือปลาตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างจะแบบว่านะเลี้ยงในพื้นที่ที่เป็นบนเขาผมคิดว่าคงคงได้กินปลาที่ค่อนข้างน้ําจะดีเพราะน้ําที่เลี้ยงนี่คือเป็นน้ําจากธรรมชาติล้วนนะ ด้วยความคิดของผมนะจริงๆเนี่ยน่าจะมีทางเดินเขาปลูกสับปะรดน่าจะมีการเอาเป็ดมาปล่อยนี่แต่ว่าไม่ได้นะเป็ดไม่ได้เป็ดกินปลาหมดไก่ได้อยู่นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นกระสมที่เขาปลูกผักไว้กินนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะลมมากเลยนะ mm hmm. นี่ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกระเทียบแต่ผมมองว่าเป็นบ้านคนและนะ mm ้วเนาะอุ้ยมากเลยมาฟาร์มบ้านนะ mm hmm. ดูไก่ไก่ลงไปในน้ำครับ mm hmm. ไก่จะกินปลาหรือปลาจะกินไก่ไม่รู้ครับลองดู <Yeah. S 1> ปับ๊บเดี๋ยวชดโดาฮุบหน่อยอุ้ยหนอก็ดีว่ะ เนี่ยเนี่ยทางน้ําห้วยเนาะน้าเยอะม่อย่างนี้นึ่งน้ไม่ค่อยเยอะน้าก็ไหลแบบนี้ไม่เยอะนะแล้วน้ําจากบ่อปลาเห็นไหมก็คือหมุนเวียนก็คือน้าเนี่ยจะหมุนเวียนคือน้ำที่แบบว่าน้ําเสียก็จะแบบลงเข้ามาสู่บริเวณโซนที่เป็นทางธรรมชาติตัวนี้ก็จะมีการคล้ายๆกรองด้วยพวกหินพวกดินพวกทรายที่ไหลไปตามตามร่องตามร่องน้ำเนะครับบนพื้นน้ำตรงนั้นก็จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์แล้วนะครับกว่าจะไปถึงนู้นนะกว่าจะไปถึงตัวที่เป็นแหล่งน้ําขนาดใหญ่อย่างเงี้ย ดูดีมากเลยดูดิโอ้นะคือชีวิตในลืบเขาไม่มีใครรู้ถ้าติดตามชมผมนะรับรองว่าไม่มีพลาดอุ้ยเนะคือ,อการที่จะเอาไปซื้ออะไรกินกระยากนี่เขาก็เลยปลูกผักเอาไว้กินด้วยเอาไว้ขายด้วยท่าทางใช่ไหมนี่ปลูกพริกเนะน้ำจากคุยก็ไหลเข้าสู่ท่อใช่ไหมแล้วก็ไหลลงมาตามรางเนี่ห็นไหม,ไหมคือจะคล้ายการคล้ายๆทำบะวะโค้งหนองนาเห็นไหมน้ำก็หมุนเวียนเนี่ย เข้าร่องเนี่ยทุกร่องเลยนะครับดินก็เลยชุ่มไปด้วยน้านะครับไม่จเป็นต้องมารดน้ําให้เหนยนะครับก็ยังคงมีน้ําหมุนเวียนที่ทําให้พืชเจริญง,งอกง,งามด้วยตัวของพืชเองครับไม่ว่าจะเป็นแสงอะไรก็สังเคราะห์มาจากพระอาทิตย์เลยนะครับที่ร่งๆแบบนี้นะเราเดินมาบรรจากกบถนนเส้นที่เป็นเส้นที่เป็นลูกลังนะครับไม่ใช่เป็นเส้นลัดยางแต่เส้นนี้นักฝนบอกกับผมว่ามันจะเป็นเส้นที่เออมาอีกเส้นหนึ่งตรงแยกที่ว่าผมคิดว่าไปพม่าได้ถ้นจ์ก็น่านจะมาได้อยู่เห็น <ๆ S 1> ไหมครับแต่ถางจะเล็กนิดนึงโอ้มีคนด้วยนะ ดูวิวครับนาข้าวสวยมากอ่ะนาขั้นบันไดเป็นชั้นๆเลยตรงนู้นมีกระท่อมอยู่เห็นไหมมีคนน่าจะทําอาหารอยู่น่าจะมาฟาดข้าวแหละเนาะตามสูตรเลยกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเนาะโอ้เจ๋อมากเลยอ่ะนาโอ้โหบรรยากาศดีเขาวิถีชีวิตได้ครับที่นี่น่าจะไปเล่นน้ำรู้สึกว่ามีคนไปเล่นน้ํากลับมาด้วยเนี่ยเออน่ะอ้วิวตรงนี้ดีครับถ้าขับรถยนต์มาก็ดีแต่คัแนนรถส่วนมาลําบาก ตรงนี้เป็นสุดที่ไหนไม่รู้ใช่ไหมอันนี้เป็นสุดถ้าไปก็สุดไปไปถือที่เอ่ออะไรทหารผานทหารผา,านติดช์เฉลยพม่า,มาเลยค่ะเออนะแต่น้องยังไปไม่ถึงกันใช่ไหม<ย>เคยไปถึงยังยังไม่เคยไปถึงเลยค่ะอยากไปถึงไหมเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไปไม่รู้ว่าจะได้กลับหรือเปล่า <c oughs> โอ้ดูนุ่สวยมากเลยภาพที่เขกากำลังเกี่ยวข้าวดินู่นเห็นไหมเขาลังเอาข้าวมากองน่ะเห็นไหมไม่รู้ว่าใส่เตยเปล่าคนนู้นเหมือนเตยนะไม่ใช่นะ มีลมๆอยู่แต่ตรงนี้เนี่ยทำอาหารเนี่ยตรงเถียงเนี่ยโอ้สวยมากแล้วดูแบล็กเกลียวข้างหลังนะคนเอาข้าวมากองเป็นกองฟางเลยใช่ไหมโอ้แต่ตรงนี้โดนโดนเก็บเกี่ยวไปเยอะแล้วนะเนี่ยโอ้น่าสวยสวยโอ้เป็นพื้นนาที่ใหญ่มากเลยครับเราเราเส้นทางสายน้ําที่ขับไปเล่นกันหรือไปหาปลากันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยข้างล่างนี้ค่ะอ๋อต้องต้องเดินลัดล้อทุ่งนานี้ไปเนาะแม่น<ะ>้ำลรอค่ะอ๋อแม่น้ำก็อยู่ตรงโซนนี้นะใช่อ๋อเราก็ต้องผ่านกระท่อมเนาะ ตรงนี้เราจะผ่านกระท่อมเขาด้วยใช่ป่ะหเราก็ไปไปที่ไหนนี้มากกว่าไปลับตกใจตกไปได้จ้ะได้ไปน้ำตกนะอ่ามีน้ำตกด้วยดีใจจังโอ้แล้วมีศาลาตรงนั้นด้วยครับไม่รู้ใครมาทำไว้ครับโอ้โหสวยมากโอ้หนี่ผมมาช้าไปนิดนะถ้าผมมาตอนที่ว่าน้ำฝนชวนผมมาตอนที่แบบหมอกกำลังลงแล้วก็ทุ่งนาแบบคนกำลังก่อนจะเกี่ยวนิดหนึ่งนะัตรงนี้จะสวยมากนะครับดูดิขนาดเกี่ยวไปแล้วยังมีที่ยังไม่เกี่ยวก็ยังเหลืองสวยครับนะ เราดูดอกไม้โอ้เนาะดอกงอนใกล้ครับขึ้นธรรมชาติดูอันนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับเนี่ยสวยมากอะ่ะดูดีสีชมพูอู้ดคลาสสิกอะ่ะลงไปดูโซนน้ำตกครับนะเดี๋ยวไปดูเขากินข้าวอะไรกันด้วยนะเดี๋ยวไปขออนุญาตเขาถ่ายก่อนขอใกล้โซนบริเวณที่เขาทำนาครับอันนู้นก็ท่อมนู้นคนเต็มเลยครับนะเป็นเพลิงหลังคาจากนะครับส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเพิงสังกสีครับนะก็คนสงสัยผมมากครับว่ามาทําอะไรแต่น้องๆบอกาน่าจะเป็นคนละหูครับนะสวัสดีครับกินข้าวหรอครับโอ้อันนี้พักเที่ยงนะครับวันนี้มาฟ่าข้าวหรือมาเกี่ยวข้าวครับเนี่ยเกี่ยวข้าวนะขอดูหน่อยนะครับโอ้กินอะไรมากสาวยังนี้คนบ้านเดียวกันไหมคนบ้านเดียวกันนะครับอ่ะคนบ้านเดียวกันอ่าไม่ต้องกลัวนะคนอ้ยขอดูหน่อยนะครับปลาโทคนบ้านเดียวกันเข้าทางเลย รอคานี้อยู่อ้อนะอันนี้ทูกับขา้าวกินกันแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไม่ทําครับเนี่ยอกินกันแล้วครับอ๋อกินกันแล้วนะครับโอ,อแ้แม่แม่หนีหมดเลยเดี๋ยวรีบไปแล้วรีบสไลด์ตัวนะอ <_ isa> ขอบคุณครับพอดีจะไปรงน้ำตกนิดนึงนะโอเคสาวๆไปอย่างนี้รู้จักกันอยู่ใช่นะไหม <_ c oughs> บ้านเดียวกันนะอ่าบ้านเดียวกันอ่ะไปต่อมาทักทายเพื่อนบ้านครับนะโอ้บรรยากาศตรงนี้ดีครับนะ แต่ว่าร้อนนิดนึงพอดีช่วงเที่ยงนะปกติร้อนอย่างนี้ไหมครับอะไรคะปกติร้อนอย่างนี้ทุกวันไหมก็ร้อนอยู่ค่ะร้อนอยู่นะแต่ไม่ช่วงกลางวันนะค่ะพักเหนื่อยร้อนกว่านี้เองค่ะพักเหนื่อยสักนิดนึงก็ดีนะค่ะได้ค่ะไปใช้ชีพกาะค่ะไปใช้ชีวิตกับพี่บนกระท่อมนี้ก็ดีนะกระท่อมชาวบ้านสวยมากเนี่ยผมเห็นแต่ไกลดูดีมากเลยโอ้ยเขาไปไหนมาเนี่ยไปเกี่ยวข้าวมาแน่เลยกระท่อมยกพื้นครับดูดิ นี่คือสิ่งที่เราตามผาอยู่คือพื้นนี่ไม่อยู่เลยไงต้องใช้เนี่ยต้องใช้ปูนอะเห็นไหมดามดามเสาเห็นไหมอาโทรเราดูบันไดนี่ยังขังมากเลยถ้าเดินขึ้นไปนี่โอ้โหถ้าจะมียั่บครับนะนนนนก็เก็ไฟใช้อยู่นะให้เราสาวพักก่อนนะครับนี่นเออไห้ขวดอนะไรวะขวดโซดาใครวะ <c oughs> <c oughs> ใครขวดเขียวๆมาเนี่ย <c oughs> เออนะบรรยากาศดีไหมอกินน้ำก่อนพักดื่มน้ำก่อน <c oughs> เออ คือบรรยากาศผมว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องกินน้าก่อนขออนุญาตนะครับขึ้นเรือน,นิดนึงครับไปดูบนเรือนิดนึนงก็ก็จะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนอเหนือจากเอาของมาเก็บไว้้วก็มาหลับนอนพักในช่วงเวลาค่าคืนบางน้าค้างอะไรเงี้ยได้อยู่นะอุ้ยมานะแล้วก็ไปดูสาวๆดีกว่าครับนะน้ำฝนนา้งเอกไปจำช่องผมเหนื่อยหรือเปล่าครับลูกน้ำฝนเหนื่อยไหมครับ เหนื่อนิดหน่อยค่ะแล้วฝนตรงนีม้มีแม่น้ำมีสะพานมีคนหาปลาใช่ค่ะไป,ไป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 ขอปลาครับไหมพี่พี่ชอบขอพี่ไม่ชอบหาหรอก <c oughs> ได้ดเดินไปดูนี้นิดนึงนะ<อ><อ>ไค่ะเดี๋ยวขึ้นไปทางนี้เลยค่ะเ,<อ>เดินตรงนี้นด้ดดแล้วคะ่ะมีสะพานไม้แล้วมีคนหาปลาจะถึงแล้วนะเดินตามด้านนี้กันนะค่ะโอเคแล้วค่ะอือหือน้าเองนฝนทำไมช่างน่ารักแล่ะรู้ใจอย่างี้พี่ขาดคนรู้ใจมาเกือบปีแล้วแล้วเราจะเป็นคนรู้ใจคนต่อไปได้ไหมอะเงียบได้ค่ะ คือการแสดงบอกได้นี่คือการแสดงค่ะเล่งจริงไม่ได้ค่ะพูดเลยนะน้องน้องน้องเป็นแค่น้องนะเป็นพี่กับน้องพอทางไหนน้ำฝนตรงนี้ปะป่าอุ้ยบัวพี่หายมัวหายวัน้ำฝนขอบคุณครับถ้าไม่มีน้ำฝนนี่พี่ไปไม่ถูกนะเนี่ยป่าน้องมิ้นไปโซนอะไที่เขาหาปลานะครับเพราะว่าผมเห็นคนหาปลาอยู่นะครับ องสาวบรรยากาศดีมากเลยจริงๆไม่ต้องไปถึงตัวน้ำตกตรงนี้ก็ดีอะ่ะดูดิตรงนี้ตามโคนหินนี้ทําอาหารได้ใช่ปะ่ะโอ้โอนะพี่เป็นคนหาปลาด้วยแต่ที่ไม่กล้าไปกลัวเขาตกใจอะ่ะ <c oughs> โอ้เราเนี่ยเรียกว่าแม่น้ําอะไรที่เราเคยไปทําอาหารมันเป็นเส้นเดียวกันไหมไม่ใช่คละเส้นทางค่ะบโอ้มีแม่น้ําเยอะขนาดน,น,นั้นเลยหรอที่เ<ม>ทือยไทยมันจะมีเส้นก็คือขวดเส้นขวดแม่คำค่ะบขวดแม่คำอันนี้อ่ะเรียกว่าเส้นไหนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะเรียกว่า หุ้ยหมากค่ะหุ้ยหมากนะน้ำหุ้ยหมากค่ะน้ำหุ้ยหมากโอ้โหแล้วเราก็จะเดินตามริมน้ำตามทุ่งนาอะไรนี้ไปใช่ไหมใช่เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับเราไปขอปลาแล้วครับให้ขอไดีป้นปลากินกินเป็นไหมเอาไหมเอาไหมได้ปะได้อยู่ปะมีปลาลุดด้วยอ่ะปลากระทิงเอาไปดูก่อนปีปูด้วยขอดูก่อนนะครับพี่นางจะแบ่งพี่นางซื้อไปนะครับไม่ได้ขอนะแต่ว่าเขาจะเอาปลาอะไรแค่นั้นเองพี่นางปกติหาแล้วเอาไปขายที่ไหนที่ ไปกินเนาะปลาโทอาลองดูก่อนโอ้ยนหนำเนาะฝนฝนถือพี่ดินี่เออนะคราวนี้จะกินปลาอะไรนี่เดี๋ยวให้ดูทีละอยา่างนะครับโอ้ปลากระทิงอะ่ะปูออกปลูกออก,ก,อ,อ,กอยากกินปลากระทิงเนี่ยเนี่ยโอ้โหปลากระทิงหนำอะ่ะโอ้ยอันนี้ปลาช่อนเนาะ ปลาก้างเนาะปลาก้างเพร <อ S 2> <ขอ S 1> ตัวใหญ่นะเนี่ยน้ำที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับนะพอดีพี่นางเขาไปช้อนหาปลาอยู่ผมก็เลยเกรงใจไม่อยากกวนเวลาเขาก็บอกว่าขอเลือกปลามากินหน่อยเดี๋ยวให้เขาคิดตังค์มาอาจจะเหมาอย่างเงี้ยอันนี้เราทําเป็นไม่ใช่เป็นปลากระทิงทําเป็นไหมปลาซา,าลาหูหรู้ไหมว่าเรียกว่าอะไรงี้นเราก็งั้งเงี้ยอย่างเงี้ยงั้นเราก็งั้นเราก็เนะค่ะงี้นเราก็พี่นางน่าแบ่งซื้อไปทํากินหน่อยเนาะเอ,อาเลยไม่เอากินตัวใหญ่ๆเลย แม่จะดูปลาถ้าเทลมามันจะเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเก็บได้เนาะเก็บไม่ไหวนะเดี๋ยวผมเก็บให้แป๊บนึงผมจะดูปลากระทิงเนี่ยมีตัวเดียวอีกรอเนี่ยกระทิงไม่มีมีตัวเดียวปลาทงมีปลาอื่นไม่น้องหลับปลาปลาช่อนไม่มีปลาอื่นแน่นอนไม่มีเดี๋ยวผมเก็บให้แป๊บนึ่งงออีนี่นะจะจ่ายค่าไหว้จ่ายค่าเสียเวลาให้ไม่ต้องกลัวโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้าเก็บตันึงเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายนะมีปลาดุกด้วยอ่ะปลาดุกมีอยอะนี่มี อุ้ยเอาน้องๆเอาปลาอะไรบ้างมาอันนี้ไม่เอาก็เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวผมเก็บตัวน้อยน่ะที่โดนนะมาดูล้วงไหมมันน้อยไปอ่ะเอาตัวใหญ่กินดีกว่าไปจี้เนาะครับตัวใหญ่มาเลยไม่กล้าจับอ่ะอภิรังใส่ใส่ถุงนิดหน่อยอี่สะจับเองอ่ะอ่ะอ่ะปลาเอาใส่เลยเอาตัวใหญ่ใส่นูดเลยเอาไปจี๋อัี้ เลือกตัวใหญ่ๆได้ครับพี่นังอ่ะตัวใหญ่นะตัวโตโเนาะไม่ไม่เอาแค่ไหมปลาดุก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 เอาสักเนาะเดี๋ยวนะเอาปลาตัวใหญ่ไปปิ้งกินเออตัวใหญ่พี่ตัวน้อยไม่เอาเลยค่ะตัวนั้นมันทำกินไม่ได้เออมันมันจะลำบากน้องไงค่ะเอาตัวใหญ่ๆอ้ยยังตามเขาละสิท้าดพี่จับเป็นอะไรนะเรื่องจับป่าใบใจพี่อ้พออย่างเนี่ยผนพอแล้วนะี่นี่ก็ตัวใหญ่อะอะตัวใหญ่ อััดตวใหญ่ะอ่าน่าจะพอละวน่าจะหมดละตอนเล่นี่เดี๋ยวปลนใหญ่กินเข้าไปหมดมั้ยนะกินเดี๋ยวเขากินพี่ดาวไปเฮ็ดสั่งอ่ะเขาไปเล่นแล้วก็ตากแดดอ๋อไปตากแดดเนาะคราวนี้เราจับไม่ว่าอย่างที่เขาบอกอันนี้ปลาอะไรเนี่ยเนี่ยปลาเคี้ยวอร่อยใช่ป่ะกินเคี่ยอยู่ไม่กินนะโอเคเดี๋ยวเก็บไปให้พี่ดาวก่อนครับก็ถือว่า เป็นการเอาอาหารเนี่ยไปกินคืเป็นทำตามรธรรมชาติเนาะค่ะไม่ว่ากันเนาะพอยังเแล้วพอแล้วพอแล้วครับพ,พี่นนงเอาไปกินถ้าไม่พอก็อเ,เออพอ,พอแล้วครับนานเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวหิ้วกลับบ้านอีกนะให้ตัวสาวไปทำกินที่บ้านเนาะเฮ้ยกัดจ้าจ้าจ้โอ้ยมันกัดโอกยอะไรอะ่ะปลากัดตัวอะไรกัดปลาดุปลาดุกไม่ได้เดียวปลาดุกหิ้มเนี่ยโอ้ยมันกัดตัวนี้ดูดู มันกัดจริงๆอ่ะโอ้ยดูดูดิันตัวที่ผมขอผมจะปล่อยมันมาคงอันนี้อ่ยเดี๋ยวผมขอนะอ่ผมขอปล่อยนะอ่ฟันดูนะนี่ไงปล่อยก่อนตัวนี้ปล่อยมันมันกัดเอาป่ะกัดสองคุณเลยโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บปลาเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันต่อเนาะไอเป็นชี้ๆแบบเหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่ละ อันนี้เอาไปใส่แป้งแล้วอดจ้าหน้าไหมอ่าไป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 เอาตัวเล็กขอดนะพี่นางนอใส่ถุงใส่ถุงอ้าวโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวล้างไใบล้างมือเดี๋ยวก็ไปกันนะครับไปละเดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะเดี๋ยวไปล้างมือด้วนี้ค่ะได้จ้ะพี่นางนีจมค่ะดีดีเจ้าน้าค่ะเป็นคนไตเนาะอ๋อคนไตอ่อกไตอ่อกเนาะไปสุดยอดนะเป็นคนพี่นางแล้วนะเราเข้าป่ากันต่อปลาแซวเราน่ารักมากเลยมีปลาที่กินแล้วบอกมากับพี่ไม่ต้องกลัว เรื่องปลาไว้ใจพี่ไม่ขอก็ซื้อแหละในป่าแล้วครับต่อไปก็คือหาไม้ไปปิ้งครับเรื่องงคือไม้เนี้ยไปเสียบปลาแต่ว่าไม้ที่จะไปหล่าปลานี่ต้องหาด้วยอจอนากเป็นสาวชาวบ้านจริงไม่จริงให้ดูกันตัดไม้นะครับว่าเธอจะทำได้อย่างที่เราคาดคิดหรือเปล่าเห็นเนี่ย ไปอุบไปอุบะอุปเชารนไหนอุอุได้ีหก็ได้ได้ล่งโอ้โหเป็นเป็นเระวังฝนระวังมีดมีดจะเย็น อุ้ยกระท่อมนี่สวยมากเลยกระท่อมใครวะเนี่ยก็ขอชาวบ,บ้านที่ใช้เวลาพักผ่อนค่ะเวลาเขาทาได้ทํานาก็เขาจะนอนอ่ิรงนันค่ะโอ้ตอนนี้สวยมากเลยครับกระท่อมเนี่ยลองดูดิเขาเลี้ยงไก่ด้วยนะคะรอ,อยูนันเลยเราจะไปดูทั้หน่อยนะแล้วก็ไปทําอาหารกันนะค่ะโอ้ดีมากเลยถ้าไม่เดินมานี่คือพ้าเลยถ้ารถยนต์มาคือเราไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสเส้นทางเป็นเส้นทางคนเดินนะครับ อ่าหนึง่งโอเคเดี๋ยวทำไม้ปิ้งปิ้งปลาก่อนนะครับน่าจะทำสักสองอันโอเคไปไปกันต่อได้ไม้ปิ้งปลาแล้วล้างมือก่อน,นสาวๆทางน้ำไหลดูดีบรรยากาศดีอะ่ะอู้ดูแม่ถ้าตอนมีข้าวจี่ยังไงบ้านหลังนี้เลี้ยงไก่นะครับนาะกระท่อมเนี่ยนะกระท่อมปลายนาะที่หลายคนใฝ่ฝันอยู่ อ๋อมีเลี้ยงหมูด้วยเ๋อเป็นของคนที่หมู่บ้านใครอะพอดเป็นแบบเขาไม่ใหญ่อยู่บ้างเขาก็เลยน่าจะมาอยู่ที่นี้คือปีกุ้ยเป้กันนะค่ะอ๋อคือเขาไม่ใหญ่อยู่ในที่แบบที่เสียนดานใ้เขาชอบอยู่เงี้ยก็เลยมาอยู่คนเดียวอะไรอ๋อครับโหแล้วดูทางน้ําไหลดูอุ้ยสวยมากแล้วเขาข้ามทางไหนเหรครับพี่กำลังดูอยู่ครับ่าเดินตามข้ามหินนี่ครับเป็นเส้นทางหินเลยเห็นปะผมเห็นสะพานข้ามแม่น้าแล้วซึ่งเป็นหินตามธรรมชาติเลย ดูเป็นภาพที่ช่างพนงานตาการตามากเลแล้วดูโอ้โหแจ๋วดูมาวิสุดยอดภาพแห่งความทรงจำอีกหนึ่งภาพเลยครับนี่ไปยินถ่ายรูปนี้แบบชิลมากเลยลองดูครับนี่มาทูนัาจะเดินข้ามผินตรงนีน้ไปกันนะครับ เราสาวต้องนานสาวไม่อยอมไปอ่ะบอกว่าจะเก็บผักกูดก่อนที่จะไปผมก็บอกได้เลยครับพ่าดูวิวที่เธอยืนเก็บผักกูดครับแล้วก็ดูเส้นทางที่เราจะไปครับมันเป็นภาพที่หาดูยากนะนี่คือขั้นตอนการเตรียมสบียงครับนะด <c oughs> วงเขาก็ <c oughs> งามธรรมชาติก็เขียวขจี <c oughs> น้องๆที่มากับเรานี่ก็ข้าว <c oughs> ขาวอ่ะน้ำหมก สาวเห็นหมวกพี่ไหมเนี่ยหมวกพี่ถ่ายแล้วเนี่ยอ๋อหล่นอยู่นะนค่หมวกหลน่นได้เท่าไหร่อย่าให้พี่ทำใจหล่นที่นี่นะน<ะ>้องจะต้องมาอยู่กับพี่ตลอดแหละหนี่ดูดิปกติเขามาเก็บขายก็มาเก็บแบบนี้ด้วยใช่ปะ่ะใช่ค่ะแล้วดูทางที่เราจะต้องเดินไปนะเห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนี่สาวเก็บหมวกให้แล้วนี่ไม่ต้องใช้มือด้วยเพราะมือเธอไม่ว่าง โอเคทำม้วงลุงน่นได้แต่จะทำหัวใจลุ่นแถวๆนี้นะครับเพื่อไทยเราจะลำบาก <c oughs> มานะฝนโอ้นี่เป็นสะพานก้อนหินที่ข้ามลำธารโดยที่ไม่ต้องมีใครมาจัดเลี้ยงครับนะธรรมาชาติที่น่าหลงไหลกับวิถีชีวิตของคนที่นี่ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากอย่างที่กระบอกผมไม่อยากอยู่ในเมืองเพราะว่าแบบนี้แหละฟังเสียงลำธารฟังเสียงนกฟังเสียงลมที่กระทบกับรวงข้าวโอ้โหมันช่างพลอยรอ้อเพราะพิงซะจริง โอ้โหแล้วดูนี่โอ้โหนี่คือเสน่ห์ของการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท,าท่านจะเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ง่ายครับมันคือความทรงจำที่เกิดขึ้นได้ตามข้างทางเสมอและนี่คือผมคืออันแนนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับถ้าใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมก็จะทำหน้าที่ของนักเดินทางให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ จากไปด้วยภาพบรรยากาศการเดินทางมาถึงกระท่อมปลายนะครับที่เขายังใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับคนในเมืองครับและยังคงเลี้ยงตัวเองได้ด้วยพืชผัดน,นะครับปลาธรรมชาติทุกอย่างหล่อเลี้ยงเขาครับข้าวก็ปลูกมวยสร้างไรายได้ด้วยเมื่อเช้าที่เราเที่เห็นเอกเขาเอาอันนี้รูทเกศเกๆที่มันเกศเกศที่หล่นอย่งนะเขาเอาไปลองลองคือบวบนั่นเองใช่คือวัวนะเทียบไปนี่ คือเอาไปท <ำ S 2> ํารอ,องข้าวทาที่ถูกตัวก็คือลูกนี้นะครับลูกบวกวนี่นี่อย่างนี้นะเน่เน่เดี๋ยวข้าจะไปตากับตัวนี้ก็คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ใช่ปลูกเฉยครับเนื้อก็กินได้ด้วยนี่รถทงรถไทยก็มาจอดอยู่ที่กระท่อมเห็นไหมเป็นบ้านเป็นบ้านนะโอ้โห,โหสุดยอดมากนี่มีที่เลี้ยงไก่อะไรหมดเลยครับดูคลาสสิกมากครับเนี่ยมีคนอยู่นะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเนี่ยคือนี่มี เห็นไหมคันถ่ายแบบดังเดิมแต่ก,ก่อนเขาคงใช้ควายอะ่ะเห็นปะในการที่ไถานาเห็นปะเห็นไหมไม่ใช่อันเดียวครับเนี่ยของแท้เลยเนี่ยมาโชคือเขาเขาเขาคงไม่ได้เอามาแบบว่าโชว์นะคือเอามาใช้จริงเนี่ยคือล่องลอยของการที่ว่าไม่มีรถไถ่เนี่ยคือเขาน่าจะใช้อยู่เห็นไหมคาดอะไรมีหมดเลยนะครับโอ้โหนี่บ้านนี้น่าอยู่มากแลวดูมีโต๊ะเก้าอี้แบบธรรมชาติเห็นไหมนี่คือเขาเอาเสื้อมาปูเพื่อนั่งเห็นไหมดูดิ ไก่ก็เลี้ยงดูดิโอโหดูเนี้ยแม่อยากขึ้นไปดูครัวจังเลยอันนี้ขึ้นไปดูได้ไหมครับขึ้นไปได้นะก็จะเป็นคนในพื้นที่ในหมู่บ้านเนาะมผมขออนุญาตขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเรื่องราวให้ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็จะไปทําหานกันค,คือมีคนอยู่ไหมแต่น่าจะทํานาเดี๋ยวเขาคงเข้ามาแหละขออนุญาตนะครับป้าทมีคนอยู่ครับอู๋ครัวแบบดั้งเดิมครับข้างบนมีฟักทองด้วยแม ไม่ต้องไปตลาดก็มีกินครับนะโอ้ชอบอะ่ะโอ้สุดยอดเลยทสาวลงรักคัสไทยแล้วนะน้งฝนจ้ะเราคนมาอ,อยู่เป็นเพื่อนนี่แหละจะมีไหมน้อมีไหมนะฝน <What? S 1> ไม่มีค่ะพี่ไม่อยู่นี่แหะพุ่นยิ้พี่กลับแนละ้วโอเคเดี๋ยวเส้นทางเราไปยังไปต่อใช่ไหม กลแล้วใช่ไหมเป็นน้ำตกใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปต่อครับเอาเอาเรื่องเราตัวนี้ให้ทุกคนดูเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวไปต่อจานนี้ก็เป็นจานจะเกียตองนะครับที่น้องน้ำฝนที่พาไปให้พวกเรานะครับเนี่ย